ไกลพัทลุงว00จากพัทลุงแจ้งไก่พัทลุงทุกสถานีว24 800เตรียมว4ว16เหตุการณ์ว4ว10ผู้นำหน่วยและนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตไข่ข้างเคียงสักครู่จากพัทลุง759
เวลา 8 นาฬิกา
ไข่พัทลุงว4ว16เหตุการณ์ว4ว10ผู้นำหน่วยและนามผู้รับ กองสืบจากพัทลุงว2ว16เปลี่ยน
กองสืบว.16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติด และพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน10เม็ด อาวุธปืน พกสั้นขนาด9 มม.จำนวน1กระบอก กระสุน3นัด กองสืบ1 ว.10กองสืบร้อยตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์
พัทลุงทราบกองสืบว16 4จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและพรบอาวุธปืน1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน10เม็ด อาวุธปืนพกสั้นขนาด9 มม.จำนวน1กระบอก กระสุนจำนวน3นัด กองสืบ1ว10กองสืบ ร้อยตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์ชัยวัฒน์เลย
ชัยวัฒน์ว.16 เหตุการณ์ปกติชัยวัฒน์1ว.10ชัยวัฒน์ร้อยตำรวจตรีดารุณ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์ว16 4เหตุการณ์ปกติชัยวัฒน์1ว10ชัยวัฒน์ ร้อยตำรวจตรีดารุณเขาเจสนเปรต
เกิดวันที่6 4เหตุการณ์ปกติเกิดหนึ่งวัน10ขอเยสนดาบตำรวจตรงชัยเวช
พัทลุงทราบเขาเจสนว16 4เหตุการณ์ปกติ เขาเจสน1ว10เขาเจสนดาบตำรวจธงชัยควนขนุนเปรต
ควนขนุนว.16 4เหตุการณ์ปกติควนขนุน1ว.10ควนขนุนร้อยตำรวจตรีตุพจน์
พัทลุงทราบควนขนุนว16 4เหตุการณ์ปกติควนขนุน1ว10ควนขนุน ร้อยตำรวจตรีสุพจน์ปากพยูนเปรต
ปากพยุนว2ว.16 4เหตุการณ์ปกติ ปากพยูน1 ว.10ปากพยูน ร้อยตำรวจตรีวินัยว.4เปลี่ยน
พัทลุงทราบปากพยูนว.16 4เหตุการณ์ปกติปากพยูน1ว.10ปากพยูน ร้อยตำรวจตรีวินัยตะโหมดเปลี่ยน
ตำรวจวันที่6 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรเดือด
พัทลุงทราบตะโหมดว.16 4เหตุการณ์ปกติตะโหมด1ว.10ตะโหมด ร้อยตำรวจโทสุนทรป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมว.16 4เหตุการณ์ปกติ ป่าพยอม1ลาป่าพยอม2รักษาราชการแทน ร้อยตำรวจตรีสุชาติเป็น
พัทลุงทราบป่าพยอมว.16 4เหตุการณ์ปกติป่าพยอม1ราป่าพยอม2รักษาราชการแทน ร้อยตำรวจตรีสุชาติคงหราเปลี่ยน พัทลุงทราบกงหราว.16 4เหตุการณ์ปกติกงหรา1ว.10กงหราดาบตำรวจไพโรจน์บรรพตเปลี่ยน
บรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติ บรรพต1ว.10บรรพตดาบตำรวจธวัช
พัทลุงทราบบรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติบรรพต1ว.10บรรพต ดาบตำรวจธวัชป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนว.16 4จับกุมเหตุการณ์ปกติจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติด ป่าบอน 10 ว.10ป่าบอนร้อยตำรวจตรีนิคมเนี่ย
ป่าบอนมีผลการจับกุมหรือไม่
ไม่มีแต่ไม่มี
พัทลุงทราบป่าบอนว.16 4เหตุการณ์ปกติป่าบอน1ว.10ป่าบอน ร้อยตำรวจตรีนิคมบางแก้วเปลี่ยน
บางแก้วว.16 4เหตุการณ์ปกติบางแก้ว1ว.10บางแก้วดามรวจอดิศักดิ์
พัทลุงทราบบางแก้วว.16 4เหตุการณ์ปกติบางแก้ว1ว.10บางแก้วดาบตำรวจ อดิศักดิ์ นครินทร์เปลี่ยน
นครินทร์ว.16 เหตุการณ์ปกตินครินทร์1ว.10นครินทร์ ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์ว.16 4เหตุการณ์ปกตินครินทร์1ว.10นครินทร์ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยว.16 4เหตุการณ์ปกติ ทะเลน้อย1ว.10ทะเลน้อย จากตำรวจสมมิตร
พัทลุงทราบทะเลน้อยว.16 4เหตุการณ์ปกติทะเลน้อย1ว.10ทะเลน้อยดาบตำรวจสมมิตร นาคยาตเปลี่ยน
นากยาตว.16 4เหตุการณ์ปกตินากยาต1ว.10นากยาตดาบตำรวจโคติน
พัทลุงทราบนาคยาตว.16 4เหตุการณ์ปกตินาคยาต1ว.10นาคยาตดาบตำรวจโคสิตโคกจะงายเปลี่ยน
โคกชายว.16 4เหตุการณ์ปกติโคกชาย1ว.10โคกชายร้อยตำรวจตรีเอกพล
พัทลุงทราบโคกจะงายว.16 4เหตุการณ์ปกติโคกชาย1ว.10โคกจะงายร้อยตำรวจตรีเอกพลลำปำเปลี่ยน
ลำปำว.16 4ลำปำ1ว.10ลำปำ เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจตรีพลพัฒน์
พัทลุงทราบลำปำว.16 4เหตุการณ์ปกติลำปำ1ว.10ลำปำ ร้อยตำรวจตรีพลพัฒน์นางคำเปลี่ยน
นางคำ ว.16 4เหตุการณ์ปกตินางคำ1 ว.10นางคำตำรวจชำนาญเรียน
พัทลุงทราบนางคำว.16 4เหตุการณ์ปกตินางคำ1ว.10นางคำดาบตำรวจชำนาญ จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาข่ายพัทลุงทราบ ผลการว.4 ว.16เหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี วงระยะแต่ 21 20:00 ถึง 22 08:00 ธันวาคม 2564 พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ ทุกสถานี รายงานเหตุการณ์ ปกติเว้นกองสืบจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า และพรบอาวุธปืน1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน10 เม็ด อาวุธปืนพกสั้นขนาด9 มม.จำนวน1กระบอก กระสุน9 มม.จำนวน3นัด
พัทลุงตรวจสอบเหตุการณ์
หัวหน้าหน่วย ป่าพยอม1รา ป่าพยอม2รักษาราชการแทนสภ.อื่นหัวหน้าหน่วยอยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำสภ.จากพัทลุงแจ้งพัทลุง6เปลี่ยน พัทลุง6ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุง5เปลี่ยน พัทลุง5ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุง4เปลี่ยน
พัทลุง4ทราบ
พัทลุง4ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุง3เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง2เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง1เปลี่ยน พัทลุง1ทราบข้อมูลที่รายงาน จากพัทลุงเลิกว.16เหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์ว.4เวรศูนย์สื่อสาร จากพัทลุง808